สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Facebook ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมออกมา เยี่ยมลูกค้าที่บ้านข่อย <laughs> บ้านข่อยนะครับ มาเยี่ยมคุณพ่ออนันต์สนิทพจน์นะครับ เป็นลูกค้าเก่าของผมเองนะครับอออกรถไปแล้วสองปี แต่วันนี้มาเยี่ยมยามถามข่าว การค้าขายของพ่ออนันต์สนิทพจน์ว่า เป็นยังไงการค้าขายเป็นยังไงแต่ก่อน พ่ออนันต์สนิทพจน์ ไปขาย ขายของ ทุกอย่างสิบบาท ที่บริษัทโคโยฮะ พอช่วงนี้มีโควิดจากสิบเก้าเข้ามา พ่ออนันต์สนิทพจน์ ได้หยุด พวกนี้มีมีผลกระทบ มีผลกระทบตั้งแต่เดือนไหนครับ
เดือนมีนา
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 ตอนนี้มีนาเมษาพฤษภา ร่วมเข้าไปสองเดือน ซึ่งพ่อ อนันต์สนิทพจน์ยังส่งงวดรถอยู่นะครับนี่ครับรถ รถทะเบียนบวสี่หกสองสามนะครับกำลังจะไปขายทุเรียน ช่วงนี้แปรผันอาชีพใหม่ มาขายเพื่อจะนำเงินไปส่งงวดรถ อของบริษัทโคโยฮะนะครับ เป็นไงครับช่วงนี้ขายทุเรียน
พอได้ครับ
อ่าพอได้ขายทุเรียนแตงโมตอนนี้พ่ออนันต์สนิทพจน์ ถึงจะอ่ามีผลกระทบต่อโควิด แต่วันนี้พ่ออนันต์สนิทพจน์ยังสู้นะครับ เปิดร้านขายของใหม่ด้วย นี่ครับร้านขายของ เชิญข้างในครับร้านขายของของพ่ออนันต์สนิทพจน์ นี่ครับ ร้านใหญ่เลยร้านใหญ่
พี่เกียวมาใส่เจ้าโอ้ตัวนี้เจ้าน่ะ
นี่ครับแฟนแฟนพ่ออนันต์สนิทพจน์ อ่ามีร้านขายของ นั่ง ร้านใหม่เลยครับ เพราะช่วงนี้อ่า ช่วงโควิดยังระบาดอยู่
ขายของไม่ได้
อ่าขายของก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ อ่าแต่เรา บริษัทโคยฮะเรายังเป็นห่วงลูกค้า อ่ายังมาออกเยี่ยมเยี่ยมยามถามข่าววันนี้เราอุดหนุนด้วยมาดูครับ อุดหนุนอุดหนุนทุเรียน ขายดีนะยังให้เห็นรถเดี๋ยวเขาสิว่าเขาเอารถมาไก่ อุดหนุนทุเรียนพ่อ พ่ออนันต์นะครับนี่ครับอ่า ทุเรียน สามโล
โลละร้อยยี่สิบ
พ่อ พ่ออนันต์สนิทพจน์มีน้ำใจเอาฝาก เอส ซี นะครับอ่าไปลองชิมดู อ่าครับวันนี้ผม อ่าได้มาเยี่ยม
ไอ้ว่าเพิ่นเอาเอาแบบ
ได้มาเยี่ยมลูกค้าเก่านะครับ วันนี้ อ่าเราไม่ทิ้งกัน อ่าเพราะว่าสถานการณ์ช่วงนี้ อ่าไม่ว่าจะขายรถค้าขาย อ่าค้าขายนี่มีผลกระทบต่อ อ่าเศรษฐกิจเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าช่วงนี้ อ่าออกจากบ้านก็ค่อนข้างที่จะอ่าลำบากอ่าเพราะว่า อ่ามีโรคระบาดอ่าไม่อยากให้ข้ามจังหวัด อ่าเพราะตอนนี้ อ่าทางรัฐบาลก็สั่ง อ่า ไม่ให้ข้ามจังหวัดถ้าไปก็จะถูกกักตัว ครับวันนี้คลิปนี้ ผมขอ อ่าฝาก แฟนเพจช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเราไม่ทิ้งกัน เราบริการลูกค้าถึงบ้าน ถึงลูกค้าจะอยู่ไกลอยู่ใกล้ใครอยากได้รถใหม่ ขอเชิญเข้ามาสอบถามได้ในเพจของผมนะครับ เอส ซี บัญชานะครับครับคลิปนี้ผมขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับรถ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 